เราจะไปที่เชียงใหม่เจ้า
มันค่ะ
<laughs> เชิญน้องมานสินขวัญค่ะ
กราบคารวะอาจารย์ค่ะ เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ ได้ยินเสียงหนูชัดเจนไหมคะ
ได้ยินค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้หนูอยู่ที่บ้านนะคะ วันนี้หนูชื่อมั่นสินผันกล้าจนหรือสนทยากันทมูลนะคะ นักศึกษาอริยปัญญาโท วันนี้จะขอส่งการบ้าน เรื่องกสิกรรมไร้สารพิษชีวิตผาสุขค่ะ พี่น้องที่ได้
แนะนำชื่อ แล้ว อายุด้วยค่ะ
อ๋อ
อายุ
ค่ะ อายุ 48 ปีค่ะ สังกัด ภาคเหนือนะคะสวนป่านาบุญ 8 ค่ะ เป็นจิตอาสามาแล้วประมาณเข้าปีที่ 10 นะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ปลูกอยู่ปลูกกินอยู่ที่บ้าน ช่วงแรกที่ได้ทำกสิกรรมก็เริ่มทำคนเดียวนะคะ ที่บ้านไม่ค่อยจะเห็นด้วยเท่าไหร่ แต่ปัจจุบันนี้นะคะ วันนี้ประเด็นที่จะนำส่งกันบ้านก็คือ ผลงานการทำกสิกรรมของพ่อบ้านค่ะ หนูเปลี่ยนวิธีการทำกสิกรรมของหนูด้วยการ <laughs> ส่งเสริมให้พ่อบ้านทำค่ะ <laughs> รู้สึกว่ามีประโยชน์หลายอย่างหนึ่งคือหนูไม่ต้องเหนื่อยแล้วค่ะ เมื่อก่อนนะคะ เราเนี่ยจะต้องเป็นคนบอกว่าต้องปลูกอันนั้นต้องทำอย่างนี้ปลูกแบบนั้นไม่ได้ทำแบบนี้ไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะ แต่เดี๋ยวนี้เราไม่ทำแบบนั้นแล้วนะคะ เราลดความยึดมั่นถือมั่นลง แล้วเขาจะปลูกอะไรเขาอยากกินอะไรเขาจะทำ มากทำน้อย จะเป็นค้างยังไง จะเป็นไม้จะเป็น อะไรก็ตามสบายเขาอะค่ะ ทีนี้เมื่อเราทำแบบนี้นะคะ กลายเป็นว่า ทั้งสองฝ่ายเนี่ย รู้สึก น่าจะเย็นลงแล้วก็ผลผลิตออกมาน่าจะเหลือกินเหลือใช้ค่ะ โดยเฉพาะแตงกวานะคะทำไมบ้านเราถึงต้องปลูกแตงกวา เรามีลูกชื่อแตงกวาค่ะ <laughs> จริงๆไม่ใช่เหตุผลนะคะ เหตุผลคือว่าเราชอบกินแตงกวากันทั้งบ้านนะคะ แล้วก็คิดว่าเพราะเราร้อนเกินนะคะ เราก็เลยชอบกินแตงกวา แล้วเราก็เป็นมาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วนะคะ ตั้งแต่อยู่กันนี่เรารู้สึกเลยว่า ผักที่คู่เคียงกับ อาหารการกินของเราเนี่ยคือแตงกวา ก็เลยเป็นเหตุผลว่าเราเนี่ยมีลูกคนแรกคนโตนะคะ ชื่อว่าแตงกวา เพราะว่าเวลาเรากินแตงกวาเราแล้วรู้สึกสดชื่นนะคะ แล้วกลายเป็นว่าที่บ้านหนูที่สวนหนูเนี่ยนะปลูกแตงกวาเป็นปกติเลยอะค่ะ ตอนที่หนูปลูกคนเดียวเนี่ยแม่ยังถามเลยนะคะว่า ได้ยินว่าการปลูกแตงกวาเนี่ยเขาจะต้องใช้ปุ๋ยใช้ยาเยอะแล้วเธอใช้ปุ๋ยใช้ยาอะไรไหม เอ๊ะเราก็นั่งคิดตั้งนานแล้วไม่ได้ใช้ปุ๋ยใช้ยาอะไรนะแม่ยาไม่ต้องหยอดเลยแม่ก็บอกว่าเฮ้ยปลูกได้กินได้จริงเหรอปลูกไปปลูกมาแมงมันคงรู้ทันนะคะปลูก 2-3 รุ่นติดกันแล้วแมงมากินค่ะแล้วหนูก็เลยหยุดปลูกไปเป็นปีนะคะตอนนี้พ่อบ้านน่ะเขาก็รู้สึกว่าเขาจะฟื้นฟูการปลูกแตงกวาในสวนเขาก็เริ่มโครงการเลยค่ะสั่งซื้อเม็ดพันธุ์นู่นนี่นั่นมาถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคะหนูบอกว่าไม่ต้องสั่งซื้อหรอกเม็ดเดิมนี่ก็มีอะไรเงี้ย แบบว่าหาอะไรที่มันประหยัดเนี่ยแต่พ่อบ้านเขาได้แตงกวาเลือกแตงกวาแบบใบเตยค่ะเขาบอกว่ามีแตงกวากลิ่นใบเตย ตอนนี้ลองเก็บเม็ดพันธุ์นะคะแต่ไม่แน่ใจว่าปลูกออกมามันจะเป็นยังไง เพราะว่าเถามันยังไม่แห้งอะค่ะแล้วก็เม็ดมันแก่แล้วอะค่ะคือหมายความว่าเถามันจะตายก่อนที่เม็ดมันจะแข็งอะค่ะก็เลยยังไม่รู้ว่ารอบสองจะเป็นยังไงตอนนี้เป็นรอบแรกก่อน ก็คือหนูอยากจะบอกว่ากสิกรรมไร้สารพิษชีวิตผาสุกที่หนูทำอยู่ตอนนี้คือทำแบบไม่ยึดมั่นถือมั่นเหมือนเมื่อก่อนแล้วทำแบบวางใจ จะได้กินก็ได้ไม่ได้กินก็ได้แล้วก็เป็นหน่วยส่งเสริมสนับสนุนพ่อบ้านค่ะ แล้วก็ไม่ขัดใจกันแล้วไม่ขัดใจในทางที่ ทำให้ขัดขวางเขาอะค่ะบางทีนะมันมีขัดใจด้วยนะคือเขาเนี่ยจะพยายามทำให้มัน แข็งแรงดูดีอย่างงู้นอย่างนี้คือวิธีการมันจะเยอะอะ แต่มันขัดใจเราอะทีนี้เราก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ย ถ้าเราไปขัดใจเขานะกลายเป็นว่าเราจะต้องได้ทำเองโอเค ปิดปากไว้ แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าหนูต้องมีความ ไม่ถึงกับอดทนนะคะแต่ว่ามันขัดใจตัวเองนะมันก็เลยเกิดรู้สึกว่าเรานี่แหละที่เอาแต่ใจตัวเองจะต้องทำอย่างนั้นจะต้องทำอย่างนี้สุดท้ายเราทำคนเดียว เมื่อเราลดการเอาแต่ใจตัวเองเราก็มีผู้ช่วยมาทำซึ่งเขาก็สนุกรู้สึกสนุกนะคะ รู้สึกได้เลยว่าเขาไปขุดดินตื่นเช้ามาเขาไปถอนหญ้าเนี่ยรู้สึกความสุขสนุกสนานของเขาเบิกบานขึ้นนะคะแล้วเขาจะคอยแบบว่าเฮ้ยแตงกวาฉันแบบมันกลิ่นหอมนะเธอมันกลิ่นหอมคือพยายามจะแบบว่าพอใครมาจะรู้สึกโฆษณาแตงกวาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยพ่อหนูมาแม่หนูมาเขาก็จะแบบว่าเก็บแตงกวาไปฝากยายอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกสาวอยู่หอนี่ก็บอกว่าเอาแตงกวาไปให้ลูกกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือรู้สึกมีความสุขกับการ ช่วยกันทำแบบนี้ค่ะ ลองปลูกดูนะคะไม่ต้องทำอะไรมากค่ะแค่ไม่ยึดมั่นถือมั่น <laughs> เคล็ดลับหนูอยู่ตรงนี้ ยินดีรับฟังคำแนะนำจากพี่น้องทุกท่านค่ะเจริญธรรมค่ะสาธุ
รู้สึกว่าแตงกวาเย็นชื่นใจมาถึงที่ออสเตรเลียเลยนะ <laughs> อนุโมทนาค่ะน้องว่านโอ้ ค่ะ
อันนี้ลูก
โอ้โหลูกใหญ่นะ
ใช่หนูจะใช้วิธีผ่าตรงกลางแล้วก็เอาช้อนขูดขูดขูดนะคะ แล้วก็เอาเกลือโรยแล้วก็อาจจะโรยผักสดพวก watercress อ่อมแซบแล้วก็ตำ ถั่วลิสงหรือว่างาค่ะคลุกคลุก แค่นี้ก็กินได้แล้วค่ะ
ค่ะได้สูตรอาหารด้วยนะคะจากกสิกรรมไร้สารพิษ จากความไม่ยึดมั่นถือมั่นนะคะก็เลย มีโอกาสได้มีผู้ช่วยมาบำเพ็ญในสวนของเราเพิ่มขึ้นด้วยนะคะโอ้อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากเลยค่ะน้องมั่นพี่ออนก็ตอนนี้ก็กำลังนี่อยู่นะคะเพราะก็อนุญาต <laughs> พี่ออนก็เป็นคนหนึ่งที่มีความยึดมั่นถือมั่นในการทำกสิกรรมจะต้องเป็นแบบพึ่งตนเรียบง่ายสไตล์ของพวทนะอันนี้ก็คือความยึดมั่นถือมั่นของเรานะคะ เพราะว่าเรายึดว่าการที่เรา ทำแบบเรียบง่ายนี่แหละไม่ยุ่งยากไม่ต้องลงทุนเยอะ ทำแบบเราก็เลยได้ทำอยู่คนเดียวค่ะ เพราะว่าพ่อบ้านเขาไม่ทำด้วย ตอนนี้ออนก็เลยต้องมาคลายความยึดมั่นถือมั่นค่ะยอมให้ท่านไปซื้อรถไถค่ะ ออนก็บอกว่าโอ๊ยเนาะ เอายอมนะคะยอม ให้ท่านทำตามที่ท่านอยากจะทำค่ะอันนี้ก็มาฝึกยอมค่ะน้องม่านพี่ออนก็เหมือนกันค่ะมาฝึก
พี่ว่าพี่ปอน ต้องยอมให้ท่านทำในแนวของท่าน เสร็จแล้วพอถึงจุดหนึ่งแล้วท่านเจอความยุ่งยากเนี่ยท่านก็จะมาถามเราว่าเฮ้ย มันทำยังไง เดิมนะคะท่านใส่ปุ๋ยที่เป็นแบบว่าขี้วัวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วพอเราบอกว่าเราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะท่านจะหามาเราก็หามาเราช่วยหามานะคะ เสร็จแล้วพอทำไปทำมาท่านรู้สึกว่ามันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้น ซึ่งท่านก็ยินดีพอใจที่จะทำวิธีที่ง่ายกว่านั้นแล้วอะตอนนี้เหมือนกับ ที่วัวอยู่ข้างกระสอบวางไว้ยังไม่ได้ใช้เลยค่ะ อะไรประมาณนี้นะคะ
ค่ะต้องให้ท่านเนี่ยก็ให้โอกาสเปิดโอกาสเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้คนอื่นเขาได้เรียนรู้นะคะให้เรียนรู้ด้วยตัวเขาเองเนาะเขาก็จะสงสัยอะค่ะถ้าเราบอกว่าทำแบบนี้แบบนี้ แต่เขายังไม่มีประสบการณ์นะคะเขาก็ยังอยากจะทำแบบที่เขาทำอยู่เราก็เลยเอายอมนะคะ <laughs> ค่ะพี่สุ
แล้วตอนที่เรายอมนี่แหละค่ะมันเป็นการขัดเกลาเราอะขัดเกลาการเอาแต่ใจตัวเองของเราค่ะหนูรู้สึกว่าหนูลดลงน้อยหนึ่งละ
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
โอ้ยถ้าเรายอมด้วยใจ มันจะยิ่งง่ายเลย เราคือเรานั่งดูผลผลิตอย่างเดียวเลย เอาคือเอาตามที่เขาสะดวกเลยเนี่ยเราจะยิ่งได้เลยอันเนี้ย แล้วก็ เหมือนพี่อะตอนเนี้ย จะพยายามคือจะใช้วิธีการแอบแอบโดยที่ว่าเอาพันธุ์มาแล้วก็เนี่ยเออเนี่ยนะพันธุ์เนี้ยมันอย่างนั้นอย่างนี้คือพูดเปรยๆว่าเอ๊ะเดี๋ยวว่าจะปลูกตรงนั้นแต่ว่ายังไม่ได้ปลูกว่าจะทำตรงนี้แต่ไม่ได้ทำอะไรประมาณเนี้ยแล้วถ้าใครทนไม่ได้เขาก็ไปปลูกให้เอง อย่าง <laughs> แล้วพี่ก็บอกว่า แล้วเขาก็จะลงความเห็นนะเนี่ยน้องชายก็จะลงความเห็นว่า ไม่ว่าพี่จะปลูกอะไรคือไม่ได้กิน เขาก็เลยบอกว่าพี่อะพิถีพิถันเกินไปถ้าจะให้ใส่ปุ๋ยพี่ก็ใส่จนตายคือมันอกแตกตายหมดถ้าจะให้แต่งกิ่งก็แต่งจนเลี่ยนเฮี้ยนเตียนไปหมดเลยมันก็ตายไม่ว่าไหม <laughs> เสร็จแล้วเขาก็จะทนไม่ได้เดี๋ยวนี้พี่ก็เลยว่าอุ้ยบวบไปนะเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาก็ตัดบวบมาให้พี่พี่บอกอุ้ยนี่บวบนี้ที่พี่มีเมล็ดนี่แต่เม็ดไม่รู้มันหายไปไหนแล้วเขาก็บอกเนี่ยผมเอาไปปลูกให้แล้ว พี่กินอย่างเดียวพอไม่ต้องไปทำอะไรของผม ก็บอกเออดีคือ วิธีการของเราอ่ะพี่ก็บอกเนี่ยทำบารายไว้แล้วนะต้องปลูกบนบารายนู่นนี่นั่นเขาบอกไม่เป็นไรหรอกเขาไปเหน็บเหน็บไว้ แล้วไปแอบดูของเขาที่เหน็บเหน็บไว้อ่ะมันสวยกว่าของเราอีกที่เราแบบพิถีพิถันอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่ได้มีศัตรูพืชอะไรมายุ่งของเขาเลย เขาไอ้ขึ้นตามต้นไม้อ่ะเขาก็บวบก็ขึ้นไปนู่นน่ะบอกโอ้ก็นั่งกินบอกดีคือตอนนี้วางใจหมดเลยแล้วจะกินอะไรก็พยายามหาเม็ดพันธุ์มาแล้วก็มาใช้วิธีการแบบเนี้ย
ดีค่ะเผื่อคราวหน้าจะได้ใช้เทคนิคอย่างที่โสบ้าง แต่ว่าส่วนหนูเนี่ยหนูจะปลูกหนูจะทำบาลายหรือว่าทำ หลุมขนมครกไว้ทั่วสวนเลยนะคะแต่ปัญหาของหนูที่พ่อบ้านติมาก็คือว่าเธอทำมั่วเธอไม่มี landscape เธอไม่มีทางเดินเออใช่ใช่ <laughs> เราปลูกไปมั่วเลยไม่รู้จะเดินทางไหน เวลามันขึ้นมานะเข้าไปเก็บก็ยากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าสิ่งที่ต้องทำก็คือว่าเขาน่ะมาช่วยจัดระเบียบค่ะเขาจะมาช่วยจัดระเบียบว่าตรงนี้ทางเดินนะห้ามปลูกนะ เราจะต้องขัดใจตัวเองว่ามันเป็นทางเดินนะห้ามปลูกอะไรเงี้ยแล้วเมื่อก่อนไม่เคยสนเลยนะฉันเดินได้ทั่วแหละสวนเนี่ยแต่ฉันเดินได้คนเดียว นอกจากฉันปลูกได้คนเดียวฉันยังเดินได้คนเดียวด้วยตอนนี้ก็เลยเปลี่ยน ทำทางเดินให้กับ ผู้ร่วมด้วยเดี๋ยวนี้ลูกก็เริ่มจะเข้าไปเก็บด้วยละ เมื่อก่อนนี้ลูกมองสวนแล้ว เข้าทางไหนเนี่ยแม่เดินมันจะเข้าไปยังไงเนี่ย มันพันกันไปหมดเลยอะต้นนะ
เขาบอกว่า ถ้ามือสมัครใจแบบเราอ่ะคือให้ทำแผนที่เลย แล้วสมมติว่าเราเอาอะไรลงตรงไหนให้มาเขียนไว้ในแผนที่ เพราะว่าพี่จะเอามันแก้วไปปลูกแล้วไปเหน็บไว้ที่ริมเขตแดนอ่ะแล้วพอมันแก้วขึ้นก็ไม่รู้มันหญ้าหรือมันอะไรก็จำไม่ได้สุดท้ายก็ไม่ได้กินมันแก้ว
ไอตัวเลื้อยเลื้อยนี่มีปัญหาที่สุดเลย
เราจำไม่ได้ว่าเราไปเหน็บไว้ตรงไหนบ้างเนี่ย เขาบอกให้ทำไว้ให้วาดไว้เลยแล้วก็มาเขียนไว้ตรงนั้นคืออะไรตรงนี้คืออะไรบางทีเราจำไม่ได้ แล้วไม้ที่เราเพาะก็เหมือนกันแบบเพื่อนให้อันนั้นมาอันนี้มาพอมันขึ้นเอ๊ะอันนี้ต้นอะไรเอ๊ะอันนี้ต้นอะไร <laughs> เลยไม่รู้
แอบชื่นชมบริเวณที่สวนของพี่ล่ากับพี่ออนนะคะกับพี่น้อง
ใช่ใช่
ที่ประเทศนะคะ
ใช่
ท่านทำได้ landscape ได้โอเคอะแต่หนูรู้สึกว่าพวกเราทางเมืองไทยเนี่ยเราจะแบบว่าอยู่แบบสไตล์ตามใจฉันอะแล้วมันก็ไปเรื่อยเลยนะโดยเฉพาะพวกเลื้อยๆเนี่ยหนูรู้สึกแบบเออเดี๋ยวจะเอาอย่างบ้างจะขัดใจตัวเองบ้างว่าจะให้มันมีทางเดินนะตรงนี้ปลูกได้ตรงนี้ห้ามปลูกอะไรอย่างเงี้ยขอพี่ออนแชร์หน่อยสิว่าพี่ออนทำยังไงให้แบบว่ามันดูดี
เพราะที่
แปลงพี่ออนอ่ะดูดีแบบว่าจัดระเบียบได้ดูดีอะพี่ออนทำยังไงอ่ะ
อ๋อพี่ออน
ว่างๆน้องออนเอามาแชร์บ้างก็ได้นะเอามาแชร์บ้างก็ได้เผื่อท่านอื่น
มันเป็นไอ้นี่ค่ะไอ้พี่โสคือ แปลงของออนที่จริงนะออนมีเนื้อที่ ตรงนั้น คือ จะว่ายังไงล่ะ คือที่นี่นะเขามีกฎระเบียบนะคะ คล้ายๆกับว่าถ้าสวนเรามันไม่เรียบร้อยเขาก็ต่อว่าเราได้อะค่ะถ้าเราทำไม่เรียบร้อยอะค่ะเออ พวกไอ้อะไรนะเข้าสื่อของเขาเหมือนกับเทศบาลของเขานะคะ เวลาเราจะทำอะไรนี่ก็ให้ดูมีระเบียบเรียบร้อยถ้าไม่เรียบร้อยเขาก็จะมาต่อว่า <laughs> มันก็เลยเป็นแบบนั้น
สงสัยเป็นอย่างนั้นเนาะเทศบาลบ้านเรานี่ไม่มีดูแลเราก็สบายเลยตามใจฉันสไตล์คนไทยแล้วปลูกรั้วปลูกอะไรมันดูแบบละเกะละกะตอนนี้จะเริ่มปรับแล้วค่ะโดยมีพ่อบ้านช่วยพ่อบ้านนี่เขาจะจัดระเบียบได้แต่เราเดี๋ยวไม่ได้จัดระเบียบ
<laughs> ค่ะ
โอเคอนุโมทนาพี่น้องค่ะสาธุค่ะ
สาธุค่ะ